สิ่งมีชีวิตที่เป็นเผ่าพันธุ์โบราณที่มีเวทมนต์ขลังเป็นอย่างมาก และเป็นสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายที่อาศัยอยู่ในยมโลก ความบันเทิงเพียงอย่างเดียวของพวกมันก็คือการทรมานพวกเดียวกันและพวกมนุษย์ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับปีศาจในเรื่อง Black Clover กันครับ โดยปกติแล้วปีศาจไม่สามารถที่จะปรากฏตัวได้ในโลกที่มีสิ่งมีชีวิตได้ด้วยตัวเอง นักเวทในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่สามารถใช้เวทมนต์ต้องห้ามหรือการสังเวยเพื่ออัญเชิญปีศาจและใช้พลังบางส่วนของพวกมันได้จำนวนของพลังปีศาจที่นักเวทสามารถใช้ได้นั้นก็มีจำกัด ส่วนปีศาจที่ไม่มีพลังเวทก็จะสามารถทะลุขอบเขตระหว่างโลกได้ ปีศาจทุกตัวจะไม่สามารถใช้หรือเข้าไปอยู่ในกรีมัวได้จนกว่ากรีมัวนั้นจะกลายเป็นโคเวอร์ใบห้าแฉก แต่ถ้าหากพวกมันมีกรีมัวและร่างกายแล้ว พวกมันเนี่ยก็จะสามารถปลดปล่อยรูปแบบและพลังที่แท้จริงของพวกมันในโลกที่มีสิ่งมีชีวิตได้เนื่องจากปีศาจมาจากยมโลก มานาของพวกมันนั้นจึงเป็นที่รู้กันดีว่าเป็นอันตรายและน่ากลัวมาก ดังนั้นคุณลักษณะทางเวทมนต์ของพวกมันนั้นจึงน่าเกรงขามและน่ากลัวเป็นพิเศษ วิธีเดียวที่จะตอบโต้เวทมนต์ของปีศาจได้ก็คือการใช้มานาเชิงลบ เวทมนต์พูด เวทมนต์ของปีศาจตัวอื่น และเวทมนต์ที่ลึกลับ เช่นเวทความมืด แอนตี้เวทมนต์เป็นต้น หัวใจของปีศาจเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของร่างกาย ตราบใดที่หัวใจยังคงไม่บุบสลายหรือเกิดความเสียหาย ปีศาจก็สามารถฟื้นตัวได้ ถึงแม้ว่าร่างกายที่เหลืออยู่จะถูกทำลายก็ตาม และหัวใจของปีศาจยังเป็นส่วนที่ยืดหยุ่นที่สุดของปีศาจอีกด้วย ถ้าหัวใจของปีศาจระดับสูงและระดับสูงสุดรอดจากการโจมตีด้วยเวทมนต์ขั้นสูงสุด และเวทมนต์เชิงพื้นที่ จำเป็นที่จะต้องใช้เวทมนต์ลึกลับหรือเวทมนต์พูดเพื่อทำลายมัน แต่นอกเหนือจากนี้หัวใจของมันไม่ได้อยู่ที่หน้าอกเสมอไป มันสามารถเคลื่อนที่ไปยังส่วนต่างๆของร่างกายได้ แต่ร่างกายของปีศาจนั้นจะสลายตัวเมื่อมันถูกฆ่าด้วยแอนตี้เมจิก หรือไม่ก็หัวใจของมันถูกทำลาย อันดับ พวกปีศาจนั้นจะพัฒนาลำดับชั้นโดยกำหนดตำแหน่งของตัวเองตั้งแต่แรกเกิด และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่พวกปีศาจก็มีเรื่องแปลกๆ เช่น พวกปีศาจนั้นจะไม่เชื่อฟังผู้ที่มีระดับสูงกว่าตัวเอง อันดับปีศาจที่เป็นที่รู้จักก็จะมีตามนี้นะครับ หนึ่ง ปีศาจอันดับสูงสุด สอง ปีศาจระดับสูง สาม ปีศาจระดับกลาง สี่ ปีศาจระดับต่ำ ปีศาจระดับต่ำนั้นจะสามารถเอาชนะได้โดยโจมตีพวกมันด้วยมานาจำนวนมาก แต่ระดับกลางและระดับสูงกว่านั้นจำเป็นต้องใช้นักเวทที่ใช้เวทมนต์ลึกลับในการจัดการ ลักษณะทั่วไปของปีศาจคือเขาของพวกมัน ซึ่งปีศาจทุกตัวจะมีนิสัยโอ้อวด โดยทั่วไปแล้วยิ่งปีศาจอยู่ในอันดับสูงเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งยาวและน่าเกรงขามมากขึ้นเท่านั้น ปีศาจระดับต่ำนั้นจะมีขนาดใหญ่กว่ามนุษย์อย่างเห็นได้ชัด และมีลักษณะทางสรีรวิทยาที่แปลกประหลาด น่ากลัวและจะออกเป็นแนวสัตว์ร้ายซะส่วนใหญ่ แต่ปีศาจระดับกลางถึงสูงเนี่ยก็จะมีส่วนที่คล้ายมนุษย์อยู่ แต่ก็ไม่เยอะขนาดนั้น ส่วนปีศาจระดับสูงเนี่ยรูปร่างเนี่ยจะเหมือนมนุษย์มากที่สุดแล้ว ยมโลก ยมโลกถูกแบ่งออกเป็นเจ็ดชั้นและถูกปกครองโดยปีศาจอันดับสูงสุดสามตัวซึ่งแต่ละระดับจะเป็นที่ตั้งของปีศาจในระดับต่างๆโดยมีปีศาจระดับสูงสุดที่มีอำนาจเหนือทุกระดับและเนื่องจากยมโลกนั้นน่าเบื่อมากปีศาจที่มีอันดับสูงๆจึงให้ความบันเทิงกับตัวเองโดยการทรมานผู้ที่มีอันดับต่ำกว่าและปีศาจที่มีอันดับต่ำลงไปอีกก็จะทรมานผู้ที่อยู่อันดับต่ำกว่าตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆเรามาดูปีศาจที่ปรากฏตัวภายในเรื่องกันครับมาเริ่มกันที่ ครีฟรอสเดวิล จะเป็นปีศาจทั้งสิบที่เชื่อมต่อกับต้นไม้ครีฟรอสเดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกนะครับผมว่าต้นไม้ครีฟรอสเนี่ยคืออะไร หนึ่ง ลูซิเฟอร์ สอง เบลเซบับ สาม แอททารอส สี่ เมจิคูล่า ห้า ลูซิฟูกัส หก อันเดอร์เมเล็ก เจ็ด ลิลิธ แปด นาฮามัต ปีศาจปกติในเรื่องเนี่ยก็จะมี หนึ่ง ลิเบ สอง ซาเกลส สาม กิโมเดโล สี่ สล็อต ห้า พลูเมเด หก วากเนอร์ เจ็ด บาอัน host ปีศาจหรือผู้ถูกปีศาจสิงคือมนุษย์ที่สามารถเข้าถึงพลังของปีศาจได้โดยตรง host จะได้รับพลังเวทมนต์เพิ่มขึ้นอย่างมากและความสามารถในการใช้คุณสมบัติเวทมนต์ของปีศาจนอกเหนือจากของตัวเองซึ่งร่างกายของ host จะมีลักษณะทางกายภาพที่เหมือนกับปีศาจเช่น เขาฟันเขี้ยวยาวผิวสีดำสนิทนิ้วมือและนิ้วเท้าที่มีกรงเล็บยาวแต่มันก็มีข้อจำกัดเพราะมนุษย์ไม่สามารถที่จะเข้าถึงพลังของปีศาจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้นแต่จะมีการเปิดช่องทางโดยตรงระหว่างโลกที่มีสิ่งมีชีวิตและยมโลกโดยการต่อรองกับปีศาจถ้าต่อรองสำเร็จ host จะสามารถเข้าถึงพลังของปีศาจได้มากขึ้นแต่ต้องแลกกับชิ้นส่วนของร่างกายของพวกเขาเองซึ่งถูกปีศาจเข้ายึดไปนั่นเองด้วยเหตุนี้จำนวนสัญญาสำหรับพลังที่จะได้รับจึงมีข้อจำกัดเพราะร่างกายของ host ก็จะต้องแข็งแกร่งด้วยแต่ก็เป็นไปได้ที่ host จะสละทั่วทั้งร่างกายหรือแม้แต่วิญญาณของพวกเขาเพื่อแลกกับหัวใจของปีศาจซึ่งจะเปลี่ยนให้ host นั้นกลายเป็นปีศาจที่สมบูรณ์แบบได้กองทัพปีศาจยังสามารถแบ่งพลังของปีศาจบางส่วนให้กับลูกน้องของตัวเองได้ถึงแม้ว่าลูกน้องจะไม่สามารถใช้เปอร์เซ็นต์พลังที่สูงเท่ากับที่ host ปีศาจสามารถทำได้แต่การเพิ่มพลังเวทมนต์ของพวกมันเนี่ยก็ยังคงทำให้พวกมันน่ากลัวและน่าเกรงขามอยู่ดีแต่ก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่ที่บางคนจะสามารถรับปีศาจได้มากกว่าหนึ่งตัวเช่นนัชฟาลซึ่งเขาเนี่ยก็มีปีศาจในตัวทั้งหมดสี่ตัวแต่ปีศาจก็สามารถปรากฏตัวในโลกที่มีสิ่งมีชีวิตผ่านกองทัพของพวกมันได้จำเป็นต้องสังเวยดวงวิญญาณของนักเวทผู้ทรงพลังสามคนที่เป็นเพศเดียวกันเมื่อนักเวทเหล่านั้นตายปีศาจนั่นก็จะปรากฏตัวออกมานั่นเอง พิธีกรรมผูกมัดกับปีศาจ host ปีศาจเนี่ยจะเข้าร่วมพิธีกรรมนี้ ซึ่งพวกเขาเนี่ยจะต้องต่อสู้กับปีศาจของตัวเอง และทำสัญญาอย่างเป็นทางการกับมันเพื่อใช้พลังของมันเอง การเชื่อมต่อนี้จะถูกสร้างขึ้นผ่านวัตถุโบราณที่เชื่อมโยงกับปีศาจ และด้วยการเชื่อมโยงนี้ ปีศาจจะสามารถปรากฏกายได้ชั่วคราวในโลกที่มีสิ่งมีชีวิต พิธีกรรมเนี่ยจะเกิดขึ้นภายในวงเวทที่ระงับพลังของปีศาจ หากโบราณวัตถุถูกทำลายในระหว่างพิธีกรรม เวทมนต์เนี่ยก็จะสิ้นสุดลงก่อนเวลาอันควร และปีศาจก็จะถูกส่งกลับไปยังยมโลก และถ้าหาก host ชนะการต่อสู้ คอของปีศาจนั้นก็จะถูกมัดและปักอยู่กับพื้น และในขณะนั้น host ก็จะสามารถทำสัญญาใดๆก็ได้ตามที่ต้องการ รวมถึงการฆ่าปีศาจตัวนั้นเองด้วย และการควบคุมพลังของปีศาจอย่างเต็มรูปแบบ host จะสามารถใช้เวทรวมร่างได้ง่ายขึ้นอีกด้วย อีกทางเลือกหนึ่งก็คือสัญญาแห่งความเท่าเทียม ซึ่งปีศาจเนี่ยจะยังคงรักษาจุดยืนไว้ได้ด้วยสัญญานี้ หลังจากนั้นจะมีเครื่องหมายที่ตรงกัน จะปรากฏบนข้อมือของ host และปีศาจ และเครื่องหมายนี้จะกำหนดให้ host และปีศาจเนี่ยต้องทำงานร่วมกันและประสานความคิดของพวกเขาเอง แต่ถ้าหากในพิธีกรรมปีศาจชนะ มันจะเข้าควบคุมร่างกายของ host อย่างสมบูรณ์ และเปลี่ยนตัวเองเนี่ยให้กลายเป็นสัตว์ประหลาด โดยมีมนุษย์หลายร้อยคนเนี่ยพยายามทำพิธีกรรมนี้แต่ก็ล้มเหลว และกะโหลกของพวกเขาเนี่ยก็ถูกประดับไว้ตรงสถานที่ที่แอสตาเนี่ยใช้ทำพิธีกรรม